โอเค สวัสดีครับ มาเทสกล้องก่อนส่งนะครับ กับ yashica electro สามสิบห้า gsn นะ ตัวนี้ รหัส ตามนี้นะครับ สามศูนย์สี่ หนึ่งเก้าสองห้าสอง ตัวนี้เนี่ย หลักๆเจ้าของส่งมา ซี แอล เอ แล้วก็ ตอนกล้องมาเนี่ย มันเป็นกล้องที่โดนยำมานะ ซึ่ง ไอ้ฝา กอฟิล์มเนี่ย มันเป็นตัวนี้ มันเป็นตัวนี้มานะ น่าจะเป็นของมินอต้าหรืออะไรนี่แหละ โอเค ก็เลยคุยกับทางเจ้าของกล้อง แล้วก็ เจ้าของก็ยินดีที่จะเปลี่ยนแล้วก็จ่ายเพิ่มนะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ตัวกล้องที่มาเนี่ย ไอ้แหวนฝาหน้าเนี่ย มันบุบมา น่าจะเห็นรอยตรงนี้นะ รอยเปิดรอยอะไรเนี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยเป็นอันเดิมของกล้องที่ติดมา แล้วมันมีรอยบุบที่แบบว่า บุบจิกเข้าไปอย่างนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้พี่เหน่งก็เลยต้องถ่างออก เพื่อที่จะเอาชุดแหวนข้างในเนี่ยออกมานะครับ ก็เลยเสียไป เพราะยังไงมันต้องเสียอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นรอยบุบจิก จิกตรงช่วงเนี้ย แล้วมันทำให้เกลียวเนี่ยพังหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ไป แล้วทีนี้ตัวกล้องเนี่ย น็อตตรงเนี้ย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ไม่มีน็อตมา คือเป็นสภาพกล้องที่โดนยำมาครับ เนาะ ไม่มีน็อตมา ก็เลยจัดการหาน็อตที่มันจะแทนที่จะใส่ด้วยกันได้ ก็เลยจัดการให้ แล้วก็ในช่องมอง ก็มีกระดาษสีขาวแปะมา เนาะ แล้วก็หนักสุดเลยก็คือหน้าเลนส์ หน้าเลนส์นี้พี่หนึ่งถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ ก็คือไอ้แหวนปรับรูรับแสงเนี่ย ติดไม่หมุนเลย แล้วก็มีอาการหลุดออกมา ก็เลยหลังจากที่เอาไอ้ตัวนี้ออกมาแล้ว เอาชิ้นเลนส์ออกมา เปิดออกมาดู พบว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอย่างนะ อันนี้คือตัวอย่างนะมาดู ไอ้เหล็กตัวเนี้ย เหล็กที่เป็นตัวค้ำเนี่ย สองอันเนี้ย ในกล้องตัวเนี้ยมัน หลุดออกมาอันเดียว แล้วอันล่างไม่มี อ่า ซึ่งในส่วนเนี้ย พี่เน่งก็ต้อง ถอดหาอะไหล่ ดึงออกไปแล้วก็ใส่เข้าไป ซึ่งไม่ ไม่รับประกันว่ามันจะอยู่ได้นานไหม เพราะว่าจริงๆแล้ว มัน ดึงออกไม่ได้เลย ซึ่งมันแน่นมากนะครับ เนี่ย ของพวกนี้มันล็อกมันแน่นมาก ก็เลยใส่ให้ไปแล้วก็ลงกาว เอ่อ อีพ็อกซี่ไว้ สมมุติ สมมุติชิ้นนี้ อยู่ในนี้นะ ไอ้ส่วนเนี้ย ลงกาว อีพ็อกซี่ไว้ แต่ไม่รับประกันว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมัน ไม่ควรที่จะหักมา แต่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ตัวกล้องมาเป็นสภาพอย่างนั้นเลย ก็เลยจัดการให้แล้วก็ แก้ไขเท่าที่จะแก้ไขได้นะครับ ปรับตัวนี้ ไปโหมด B Auto Flash ตรงนี้ก็แก้ไขได้เห็นไหม เวลาหมุนออโต้มันจะมีกระตุกหน่อย ก็จะประมาณนี้ ถ้าจะใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วย โอเค ส่วนแหวนปรับโฟกัสลื่นปกติ นะครับ ตัวกล้องจัดการให้แล้ว เปิดออกมา บุกันแสงบนล่างให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างนะ ไอเนี่ยคือรอยเก่า ที่ เหมือนเอากาวเป็นกาวร้อน แล้วก็ อัดใส่โฟมมา ทั้งสองด้าน เนาะ เลนส์ชิ้นในล้างแล้ว เลนส์ส่วนหน้าล้างแล้วมีรอยขนแมวนะ หน้าเลนส์เนี่ยถ้าส่องไฟอาจจะเห็นเลยรอยขนแมว แต่ถ้าถ่ายจริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ นะแล้วก็ rangefinder กระจก เล็กๆข้างในไม่ใช่กระจกของมันนะ ที่ติดมากับกล้องเนี่ย แล้วก็ parallax จาง มองโฟกัสยากนิดนึง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนไอ้ตรงนี้เดี๋ยวติดกาวไว้ให้ น่าจะหลุดแล้ว แล้วก็ ปรับ ไอ เอส โอ จัดการให้แล้ว ข้อดีที่กล้องตัวนี้มาก็คือ ระบบไฟยังทำงานอยู่ เดี๋ยวจะเทสระบบไฟให้ ซึ่งในส่วนนี้ในส่วนการเปลี่ยนแหวนตัวนี้เปลี่ยนพวกฝาพวกนี้ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนที่กล้องมาเนี่ยคือสภาพแบบว่าโดนยำมาแน่นอน แล้วก็เป็นกล้องที่ติดอะไรมาก็ไม่รู้ข้างในเนาะ โอเค ใส่แบตแล้วมา test แบตกัน ไฟเช็คแบตติดนะ อ่ะ ขึ้นฟิล์ม auto ติด ทีนี้ไฟ slow พอปิดวัดแสงไฟ slow ติด speed shutter ตามค่าแสงอยู่นะ ดึงเปิดฝาหลังเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ กดถ่าย จะไปที่ชัตเตอร์ B แล้วกัน ชัตเตอร์ B ตอนนี้อยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะ ขึ้นฟิล์ม กดค้างไว้ เบสเปิดหมดนะครับ นี่นะ เบสเปิดหมดนะ แล้วทีนี้จะหรี่รูรับแสงลงทีละ step จนถึง เอฟ สิบหก อ่ะ รูรับแสงหมุนได้ทุกคลิกนะครับ ปล่อยมือ ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายชัตเตอร์ B ทีนี้จะกลับมาโหมด auto เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ไอ เอส โอ สองร้อย กดถ่าย ทีนี้จะปรับไปที่ เอฟ แปด แล้วก็จะเอามือปิด ปิดวัดแสงไว้ speed มันก็จะช้าลง สังเกต speed นะ เห็นไหม เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวปิดวัดแสง แล้วกดถ่าย อืม อืม โอเค ไอระบบชัตเตอร์กล้องเนี่ย มันทำงานปกติ ตามค่าแสงแล้วก็วัดแสงยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ส่วนที่ไม่ปกติก็คือ ตัวที่แจ้งไปข้างต้นก็ ก็คือ ไอตัวล็อกตัวเนี้ย นะ อืม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วจัดการให้หมดแล้วนะครับ ซี แอล เอ หมดแล้ว เดี๋ยวในส่วนนี้จะติดกาวให้ใหม่นะ เกิดจากกาวหลุด แล้วก็ ตัวกรอฟิล์ม ลื่นปกติ อ่ะ เรามาดูนับฟิล์มกัน ตอนนี้อยู่ที่ตัว S เวลากดถ่ายเนี่ย กดถ่ายให้จมนะครับ ขึ้นฟิล์มมาขึ้นให้สุดนะ ตอนนี้ไปสาม สี่ สี่แล้วนะ ห้า หก อ่ะ ที่หกแล้วกัน แล้วก็จะ รีเซ็ตด้วยการดึงฝาหลังขึ้น ก็จะกลับมาที่ S Start เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ตัวนับฟิล์มไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เรื่องการใส่ฟิล์มเนี่ย สมมติอันนี้ฟิล์มตัวอย่างนะ ใส่เข้าไปแบบนี้ กดแกนลง หมุนให้มันลงล็อกอย่างนี้ ดึงหางฟิล์ม แล้วก็มาใส่ในช่องนี้ ขาวๆใส่เข้าไปในช่องขาวๆก่อน อืม ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน มันจะมีร่องของมันนะ ขึ้นฟิล์มให้มันเกี่ยวเนื้อฟิล์มเข้าไป แบบนี้ กดถ่าย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวหนามเตย รูหนามเตยจะต้องตรงกันนะ และฟิล์มมันก็จะต้องม้วนเข้าไปแบบนี้ นะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ตัวฟิล์มมันใส่ผิด ไม่ใช่ฟิล์มใส่ผิดหรอก ก็คือ ฟิล์มตัวนี้มันเป็นฟิล์มทดลองของพี่เหน่งแล้วมันแข็งหมดแล้วไง มันก็เลย ไม่กินเข้าไปใน ตัว ที่กอ อืม สมมุติแล้วกัน เนี่ย รูหนามเตยมันตรงกันอย่างเงี้ยแล้วค่อยปิด นะครับ แต่ถ้าจะกอฟิล์มกดปุ่มข้างล่าง แล้วก็ หมุน เอาฟิล์มกลับ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวจะใส่ให้ใหม่ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ฟิล์มไม่เป็น คือฟิล์มม้วนนี้มันเป็นฟิล์มทดลอง แล้วก็ ไอตัวขอบเนี่ย มันใช้มาหลายหลายกล้องละ มันก็เลยแข็งหมด อืม ใส่อย่างนี้นะ กดถ่าย ขึ้นฟิล์ม อืม ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ปิดฝามัน ทุกครั้งที่ขึ้นฟิล์ม ก้านตัวนี้จะต้องหมุนตาม นะครับ ทุกครั้งนะ อันเนี้ยฟิล์มหลุด ก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้น เห็นไหมมันไม่เกี่ยวเนื้อฟิล์ม เดี๋ยวจะต้อง ไปตัดออกใหม่ โอเคนะ เอาเป็นว่าการใช้งานทั่วๆไปของกล้องตัวนี้มันทำงานปกติ ใส่ฟิล์มให้รูหนามเตยตรงกันทั้งบนและล่าง และให้ตัวฟิล์มเกี่ยวเข้าไปในร่องตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้น ปิดฝาไปแล้วเนี่ย มันจะเปิดออกมาดูลำบากนะ แล้วเวลา ขึ้นชัตเตอร์ ขึ้นให้สุด แล้วสังเกต ถ้ามันดึงฟิล์มไปแบบนี้ แสดงว่าฟิล์มเดินตามปกตินะครับ อ่ะ self timer ดันแกนลงขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย โอเคนะ speed ลั่นปกติ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ กับ ซี แอล เอ แล้วก็ซ่อมนะ กล้อง yashica electro สามสิบห้า gsn ตัวนี้นะครับ โอเค